นี่คือ ห้า สาเหตุที่ทำไมคุณถึงมีน้ำหนักขึ้นขึ้นลงลงครับ สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึง ห้า สาเหตุหลักๆ ว่าทำไมคนเราถึงมีน้ำหนักขึ้นและลงในแทบจะเรียกว่าทุกทุกวันเลยครับ มันมีปัจจัยหลายอย่างครับที่ทำให้เรามีสภาวะแบบนี้ครับ อันนี้คือต้องขอบคุณนักเรียนของผมนะครับที่เป็นคนที่ชั่งน้ำหนักทุกวันนะครับ แล้วก็มาถามคำถามกับโค้ชปูแน่นเนี่ยนะครับบ่อยมากว่าวันนี้ทำไมน้ำหนักขึ้น แล้ววันนี้ทำไมน้ำหนักลง ก็คือวันไหนลงก็คือแบบดีใจใช่ไหมครับ แต่วันไหนน้ำหนักขึ้นมาก็คือเครียดนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกถึงสาเหตุหลักๆเลยว่าทำไมคนเราถึงมีน้ำหนักตัวไม่เท่ากันในแทบจะทุกวันครับผม จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังกันครับ มาในข้อที่หนึ่งครับผมนั่นก็คือมวลน้ำในร่างกายของเรานั่นเอง ในบางกรณีครับผมในบางครั้งนะครับ การที่เราดื่มน้ำน้อยฟังให้ดีนะ การที่เราดื่มน้ำน้อยครับ จะทำให้เรามีการเก็บน้ำที่เพิ่มมากขึ้น อ่ะงงละสินะครับผม เนื่องจากว่านะครับอย่างนี้ครับผม เวลาที่เรากินน้ำน้อยใช่ไหมครับ และเราทานอาหารเข้าไป ซึ่งถ้าเกิดว่ากินอาหารที่มีโซเดียมค่อนข้างสูงครับผม ร่างกายจะมีการเก็บกักน้ำเอาไว้ในร่างกายครับ ทำให้มีอาการบวมน้ำเกิดขึ้นนะครับผม จะมีการเพิ่มขึ้นของน้ำหนักตัว จากการที่มวลน้ำในร่างกายมันแปรเปลี่ยนไปครับ ในทางตรงกันข้ามครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ดื่มน้ำเยอะนะครับ ถ้าคุณดื่มน้ำเยอะ ร่างกายจะมีการลดลงของฮอร์โมนที่ชื่อว่าอัลดอสเตอโรนครับผม ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยกำหนดในเรื่องของการเก็บกักน้ำในร่างกายครับ ถ้าเกิดว่าคุณดื่มน้ำเยอะครับ ร่างกายจะมีการขับน้ำออกอย่างต่อเนื่องนะครับ มากกว่าปกติ ทำให้คุณมีน้ำหนักตัวที่ลดลงนั่นเองครับ ดังนั้นการที่เรามีน้ำหนักตัวขึ้นขึ้นลงลงครับผม เกิดขึ้นจากสภาวะเขาเรียกว่า water fluctuation ก็คือมันมีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของตัวของน้ำที่อยู่ในร่างกายของเราครับ ดังนั้นนะครับ บางทีเนี่ยในบางกรณีถ้าเกิดว่าคุณชั่งน้ำหนักทุกวันคุณจะเจอว่ามันจะมีขึ้นบ้างลงบ้างทีละครึ่งโลหนึ่งกิโลอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติครับ ดังนั้นนะครับผมให้รู้ไว้เลยว่าถ้าเกิดว่าคุณมีน้ำหนักตัวที่ขึ้นพุ่งขึ้นแบบจู่ๆก็ขึ้นนะครับ หนึ่งถึงสอง กิโลประมาณนี้นะครับ นั่นแปลว่าคุณดื่มน้ำอาจจะน้อยเกินไปนะครับและในอีกกรณีนึงครับคือคุณอาจจะเพิ่งดื่มน้ำมา แล้วคุณก็ไปขึ้นตาชั่งนะครับ การดื่มน้ำเพียงแค่ครึ่งลิตรนะครับทำให้คุณมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยแทบจะเรียกว่าครึ่งกิโลเลยทีเดียว ดังนั้นผมบอกเลยว่าการชั่งน้ำหนักนะครับเป็นอะไรที่อาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมให้ขึ้นมาชั่งตอนเช้าหลังจากที่ตื่นนอนนะครับผมหลังจากที่เข้าห้องน้ำทุกๆอย่างเสร็จแล้วนะครับไปทำธุระให้เสร็จก่อนนะครับผมแล้วไปขึ้นตาชั่งนะครับในตอนเช้าเท่านั้น ถ้าเกิดคุณไปชั่งตอนบ่ายตอนเย็นตอนค่ำแน่นอนว่ามันจะมีมวลน้ำในร่างกายที่เพิ่มมากขึ้นครับทำให้คุณมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง กิโลครับผมนะครับยังไงฝากไว้เลยในข้อที่หนึ่งครับนั่นคือน้ำในร่างกายของคุณนั่นเองครับมาในข้อที่สองครับผมนั่นก็คือเรื่องของฮอร์โมนนั่นเองครับอันนี้คือไม่พูดถึงเรื่องของคนใช้ยานะครับแต่พูดถึงตัวของสาวๆนั่นเองครับในช่วงที่ผู้หญิงกำลังจะมีประจำเดือนครับจะเป็นสภาวะที่ร่างกายมีสภาวะเขาเรียก water retention นะครับนั่นก็คือการที่ตัวของผู้หญิงนะครับผมมีการแปรเปลี่ยนของฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนแล้วก็ตัวของเอสโตรเจนครับ ถ้ามีการแปรเปลี่ยนของฮอร์โมนแล้วโดยหลักการแล้วครับผมร่างกายของผู้หญิงจะมีการเก็บกักน้ำเพิ่มมากขึ้นในร่างกายของเขาจะมีอาการบวมน้ำเกิดขึ้นครับหลายๆคนน้อยครับผมคือในช่วงใกล้ประจำเดือนปุ๊บโอ้โหโค้ชอ้วนขึ้นอีกแล้วเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้อ้วนนะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่แบบเหมือนคุมอาหารได้ดีนะครับแต่ร่างกายมีการเก็บกักน้ำนั่นเองแต่มันก็จะมีสภาวะที่ผู้หญิงครับผมนะครับอยู่ในช่วงที่แบบว่าอารมณ์แปรปรวนนะครับผมแล้วก็มีการทานอาหารตามใจปากเช่นการทานอาหารประเภทโซเดียมสูงนะครับแล้วก็ทานอาหารประเภทที่มีน้ำตาลหรือว่าแป้งสูงครับผมนะครับอันเนี้ยจะทำให้ตัวของผู้หญิงเนี่ยนะครับมีการสะสมในส่วนของไขมันส่วนเกินเพิ่มขึ้นจากการที่เขาทานอาหารตามใจปากในช่วงที่จะมีประจำเดือนเองซึ่งไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่ามันเป็นอาการนะผมเขาเรียกว่า premenstrual syndrome ก็คือเป็นสภาวะที่ตัวของผู้หญิงครับผมมีความต้องการในเรื่องของสารอาหารนะครับที่เพิ่มมากขึ้นในช่วงที่เขาจะมีประจำเดือนนั่นเองดังนั้นนะครับในช่วงที่มีใกล้มีประจำเดือนนะครับทำให้ผู้หญิงเนี่ยนะครับมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้นเป็นเรื่องปกติครับแต่หลังจากที่หมดประจำเดือนไปแล้วนะครับน้ำหนักตัวก็จะกลับมาเป็นปกติดังเดิมนั่นเองครับผม มาในข้อที่สามผมนั่นก็คือการทำ ไอ เอฟ หรือว่าการทำ fasting นั่นเองครับการทำ ไอ เอฟ เนี่ยผมบอกเลยอยากให้คุณลองเลยครับถ้าวันนี้คุณลองทำ ไอ เอฟ แบบยาวนะผมนั่นคืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไปครับจะเจอปรากฏการณ์เรื่องของการลดลงของน้ำหนักตัวเนี่ยนะครับแทบจะเรียกว่ารายวันเลยทีเดียวเนื่องจากว่าร่างกายมีการใช้ในส่วนของไขมันส่วนเกินเป็นหลักทำให้มีการแปรเปลี่ยนของน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญคือการทำ fasting นะครับผมเป็นจังหวะที่ร่างกายมีการขับน้ำในส่วนที่ไม่จำเป็นเนี่ยออกจากร่างกายไปด้วยครับทำให้มีการลดลงของน้ำหนักตัวอย่างต่อเนื่องหรือว่ามีการแปรเปลี่ยนไปของน้ำหนักตัวค่อนข้างจะเรียกว่ารวดเร็วทีเดียวครับดังนั้นครับผมนี่จะเป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่คนที่ทำ fasting เนี่ยจะมีภาษีมากกว่าคนที่นับแคลอรี่เพียงอย่างเดียวครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมว่าช่วงที่ fast ครับน้ำหนักตัวเนี่ยอาจจะอยู่ที่สมมตินะอยู่ที่ประมาณห้าสิบกิโลกรัมนะครับแต่ถ้ากินอาหารเข้าไปปุ๊บนะครับน้ำหนักอาจจะขึ้นมาประมาณห้าสิบสองหรือห้าสิบสามกิโลกรัมเป็นเรื่องปกติครับผมนะครับแต่ในอีกวันหนึ่งน้ำหนักตัวก็จะลดลงไปอีกครับผมอันนี้คือจะเป็นเขาเรียกว่า weight fluctuation โดยแท้คือจะเป็นการขึ้นลงของน้ำหนักตัวดังนั้นคุณต้องคอยดูเทรนด์ของน้ำหนักว่าเทรนด์มันเป็นแบบนี้คือแบบขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่าไต่ขึ้นหรือเป็นขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่าไต่ลงครับผมนะถ้าเกิดว่ามันไต่ลงแสดงว่าคุณมาถูกทางแล้วแต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นลงขึ้นลงแล้วนิ่งแปลว่าคุณเจอจุดติดนั่นเองครับดังนั้นนะครับผมฝากไว้เลยว่าการทำ fasting เนี่ยช่วยให้คุณสามารถลดไขมันแล้วก็ลดน้ำที่ไม่จำเป็นในร่างกายได้เยอะก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าคุณกินอาหารมั่วๆซั่วๆไม่ดูพลังงานไม่ดูเรื่องของสารอาหารครับผมคุณก็อาจจะเจอจุดติดอยู่ก็เป็นไปได้นะครับมาในข้อที่สามของผมนั่นก็คือความเครียดนั่นเองครับความเครียดเนี่ยครับเอฟเฟกต์แรกของมันคือมันจะทำให้เราอยากทานของที่ทำให้ตัวของฮอร์โมนที่ชื่อว่าโดพามีนหลั่งนะครับนั่นคือฮอร์โมนแห่งความสงบนั่นเองซึ่งร่างกายจะสั่งการให้เราอยากทานน้ำตาลและอยากทานโซเดียมครับเพราะว่าน้ำตาลและโซเดียมจะไปกระตุ้นการทำงานของสมองในส่วนที่ชื่อว่า striatum นะครับซึ่งเป็นส่วนที่เรียกว่าเป็น reward center คือเวลาเรากินเข้าไปแล้วเรารู้สึกเราได้รับรางวัลครับมีใครที่แบบกินพิซซ่าแบบรู้สึกว่าแบบรู้สึกแบบเหมือนเลวร้ายมั่งไม่มีนะครับ ตัวของพิซซ่านะครับผมมีตัวของโซเดียมในปริมาณที่สูงมากครับหรือบางทีกินไก่ทอดหรือว่าบางทีกินอะไรที่แบบมันมีโซเดียมสูงๆครับผมเฟรนช์ฟรายพวกนี้นะครับมันจะรู้สึกฟินมันจะรู้สึกแบบโอ้ยดีจังเลยชีวิตนะครับผมนั่นเนื่องจากว่าตัวของฮอร์โมนโดพามีนนะผมมันถูกหลั่งออกมาครับซึ่งในภาวะที่ร่างกายเครียดครับผมนะครับเราต้องการที่จะร่างกายของเราเนี่ยต้องการที่จะทำให้ตัวของมันเนี่ยมีความสงบลงโดยอัตโนมัตินะครับดังนั้นมันก็จะสั่งการให้เราเนี่ยอยากกินของหวานๆหรือว่าอยากกินของที่แบบมีรสเค็มหรือว่ามีโซเดียมสูงนั่นเองครับผมครับดังนั้นความเครียดเนี่ยน่ากลัวในเรื่องที่หนึ่งนะครับนั่นคือการที่ทำให้เราอยากของที่แบบน่ากลัวน่ากลัวนะครับผมอย่างที่สองคือความเครียดนะครับทำให้เกิดสภาวะที่ร่างกายมีการอักเสบทั้งระบบได้เช่นกันครับผมนะครับทำให้เกิดสภาวะ inflammation ทั้งระบบได้ซึ่งจะทำให้เกิดอาการบวมน้ำเกิดขึ้นอันนี้ยังไม่นับการที่ทำให้เราไม่สามารถนอนหลับได้ครับการที่เราไม่สามารถนอนหลับได้ก็จะทำให้การลดลงของน้ำหนักตัวแล้วก็การเผาผลาญของไขมันเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นได้ยากนะครับทำให้คุณมีการเพิ่มขึ้นของน้ำหนักตัวในแต่ละวันเลยทีเดียวดังนั้นนะครับผมให้บริหารจัดการความเครียดให้ดีนะครับถ้าเกิดเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเครียดนะครับผมให้ไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบหรือว่าอยู่ห่างจากสิ่งที่ตัวเองเนี่ยทำแล้วรู้สึกเครียดนะครับผมจะทำให้คุณเนี่ยนะครับห่างไกลจากความแปรปรวนของน้ำหนักตัวของคุณนะครับผมในแต่ละวันนั่นเองครับและมาในข้อที่ห้าครับผมข้อสุดท้ายนั่นคือการใช้ยาบางชนิดเองครับผมสำหรับบางคนครับที่ใช้ยาพวกขับปัสสาวะนะครับผมหรือว่าเป็นยาที่เกี่ยวเรื่องของการปรับฮอร์โมนยาคุมพวกนี้นะครับหรือว่ายาต้านการอักเสบในบางตัวครับจะทำให้ร่างกายมีการแปรเปลี่ยนของน้ำร่างกายเช่นยาพวกประเภท diuretic นะครับผมคือยาประเภทแบบเหมือนขับปัสสาวะนะครับจะทำให้น้ำหนักตัวเนี่ยลดลง หนึ่งถึงสอง กิโลจะๆเลยนะครับผมในช่วงระยะเวลาไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่กินยาที่เกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนมีการปรับฮอร์โมนเอสโตรเจนพวกนี้นะครับผมอยากจะมีลูกอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะมีการเพิ่มขึ้นของน้ำหนักตัวได้อันนี้เป็นเรื่องปกติเนื่องจากว่าร่างกายมีการเก็บน้ำเพิ่มมากขึ้นครับหรือว่ายาต้านการอักเสบบางชนิดทำให้ร่างกายมีการเก็บกักน้ำเพิ่มมากขึ้นเช่นกันทำให้เรามีน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้นในแต่ละวันนั่นเองครับดังนั้นนะครับการใช้ยาผมก็เป็นอีกอีกปัจจัยหนึ่งแหละนะครับที่ทำให้เรานะครับมีการแปรเปลี่ยนไปของน้ำหนักตัวเราครับผมแต่หลักๆแล้วนะครับผมบอกเลยว่าตัวเลขบนตาชั่งนะครับไม่ได้บอกสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เราต้องวัดนะผมสิ่งที่เราต้องคอยสังเกตนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราเห็นในกระจกนะครับข้อที่หนึ่งครับผมสองคือตัวของ body fat นะครับว่ามวลไขมันในร่างกายของเราเนี่ยมีอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมมี fat อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งชายหญิงมีความแตกต่างกันครับใครอยู่ใครอยากเป็นสาย lean สำหรับผู้ชาย body fat ต้องอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ลงไปนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงนะผมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นสาย lean สาย six pack แล้วนะครับผมดังนั้นก็ไปดูที่ตัวของ body fat เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่โอเคที่สุดนะครับผมและที่สำคัญคือการชั่งน้ำหนักทุกๆวันนะครับจริงๆมันมีงานวิจัยที่ค้นพบว่าการชั่งน้ำหนักทุกวันเนี่ยเป็นตัวช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักไม่ให้เรากลับมาอ้วนหรือเป็นตัวที่ช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะโฟกัสในเรื่องของการลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นครับผมถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่วางใจเป็นกลางได้แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณเป็นคนที่แบบใจเบา ใจอ่อนใจแปรปรวนได้ง่ายครับ เห็นตัวเลขแปรเปลี่ยนเพียงแค่ขีดเดียว สอง ขีด สาม ขีด ก็นอยแดกแล้ว อันนี้คือผมไม่แนะนำให้คุณขึ้นตาชั่งในทุกๆวันครับผม ให้ชั่งเพียงแค่ หนึ่ง ไม่เกิน สอง ครั้งต่อสัปดาห์ ก็เป็นอะไรที่ถือว่าโอเคที่สุดแล้วครับผมครับ ดังนั้นนะครับตัวเลขบนตาชั่งนะครับผมมันไม่ได้บอกอะไรทุกอย่างครับ แต่ว่ามันเป็นตัวที่ชี้ทิศทางว่าเออร่างกายของเราเนี่ยกำลังไปในทิศทางไหน แต่ให้ดีที่สุดนะครับผมเช็คจากตัวเองในกระจกนะครับ หรือว่าถ่ายรูปเก็บไว้ หรือว่าจาก body fat อันนี้ก็คือจะมีผลที่ดีที่สุดในเรื่องของการประเมินตัวของคุณเองในทุกๆวันนั่นเองครับ ก็อยากจะฝากไว้ครับ ก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับ หรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่น อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ